บังเอิญบังเอิญว่าวันนี้พี่ป๊อปมาทำโจทย์นะครับ แล้วเขาอะถามจำนวนตัวว่าถ้าเรามีเลข สี่ หก แปด dot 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 ไปเรื่อยๆถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมีเลขทั้งหมดกี่ตัว เราจะมีสูตรที่เด็กๆควรรู้นะ ว่าเอาตัวปลายลบตัวต้นส่วนด้วยระยะห่าง แล้วบวกด้วยหนึ่ง เช่นข้อนี้ตัวปลายคือ สองพันยี่สิบสอง ตัวต้นคือ สี่ ระยะห่างของมันคือ สอง เนี่ยมันห่างกันทีละ สอง แล้วก็บวกด้วยหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเอ่อสองพันยี่สิบสอง ลบด้วย สี่ ก็จะเป็นเอ่อสองศูนย์หนึ่งแปด ส่วนด้วย สอง ก็จะเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า บวกด้วย หนึ่ง ก็จะเป็นเอ่อหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ หนูสามารถเอาตัวเนี้ยไปประยุกต์ใช้กับโจทย์อื่นๆได้ เช่นถ้าสมมุติว่าหนูมีแบบเอ่อห้า สิบ สิบห้า ไปเรื่อยๆถึง สี่เจ็ดเจ็ดห้า อย่างเงี้ย อยากรู้ว่าตัวเนี้ยมีกี่ตัว หนูก็ใช้ปลายคือ สี่เจ็ดเจ็ดห้า ลบด้วยตัวต้นคือ ห้า แล้วมันห่างทีละ ห้า ก็หารด้วย ห้า แล้วก็บวกด้วย หนึ่ง นะครับ ก็หวังว่าพี่ป๊อปจะบอกว่าสูตรเนี้ยพี่ป๊อปจำตั้งแต่เด็กนะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจำเถอะ เพราะว่าพี่ป๊อปว่าเป็นคนจำน้อยที่สุดแล้ว ถ้าหนูจำได้มันก็ดีแล้วมันก็มีประโยชน์ต่อตัวหนูเอง เวลานับจำนวนเนี่ยทำแบบเนี้ยจะได้ไม่งง โอเคนะเด็กๆ